เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ Binance กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวลือนะอันนี้เพื่อนๆต้อง ฟังหูไว้หู อาจจะจริงอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าที่ผมดูเนี่ยสื่อส่วนใหญ่สื่อหลักๆเนี่ยยังไม่ได้เอาข่าวนี้ไปลงอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังไงอาจจะเป็นแค่ข่าวลือ แล้วก็ไม่จริงนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องใช้วิจารณญาณอันนี้เตือนแล้วนะอาจจะไม่จริงนะครับ แต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับผมสำหรับทางเว็บไซต์ Crypto News Flash นะฮะได้ออกมา รายงานนะบอกว่ามีข่าวลือนะครับผมสำหรับในเรื่องของการระดมทุนครั้งต่อไปสำหรับ Exchange อันดับหนึ่งของโลกชื่อดังอย่าง Binance นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็การที่ทาง Binance เนี่ยเตรียมที่จะระดมทุนเนี่ยก็เพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับโลกคริปโต แล้วก็โลก Exchange ต่างๆนั่นเองนะเพราะว่ามีการ collapse หรือว่ามีการพังทลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ถือว่าเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดลำดับสองของโลกเออ เอฟ ที เอ็กซ์ พอ เอฟ ที เอ็กซ์ พังปุ๊บ ก็เลยได้ส่งผลให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความ ไม่เชื่อมั่นในโลกคริปโตนะครับก็เลยได้แห่ถอนเหรียญจาก Exchange ต่างๆที่เราอยู่นะครับโดยเฉพาะ Exchange อย่าง Binance เนี่ยก็ที่เป็นอันดับหนึ่งมีคนใช้งานเยอะเนี่ยก็ถูกถอนไปราวๆ เจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับเยอะเหมือนกันนะ เจ็ดพัน ล้านนะฮะหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆ สองแสน กว่าล้านบาทนะครับผมในระยะเวลาไม่กี่ วันในเดือนที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักลงทุนมียังมีความกังวลอยู่ในณขณะนี้ซึ่งทางนักวิเคราะห์นะครับผมทางด้านคุณไมค์อัลเฟรดนะฮะก็ถือว่าเป็นนักลงทุน Bitcoin ชื่อดังนะฮะได้ออกมาให้ข้อมูลนะฮะว่า Binance เนี่ยกำลังมองหาผู้ร่วมทุน หรือว่าผู้ที่จะมาลงทุนเนี่ยที่มีความสำคัญนะคือไม่ใช่แค่มีเงินนะฮะมีความสำคัญ ซึ่งสามารถที่จะเรียกความเชื่อมั่นให้กับ Binance เนี่ยคือสมมติถ้าคนเห็นมีนักลงทุนชื่อดังเข้ามา ในโลกคริปโตเพิ่มมากขึ้นเข้ามาในลงทุน Exchange เพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ ความมั่นใจของนักลงทุนต่างๆที่สูญเสียกันไปจากเหตุการณ์ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ย ได้กลับเข้ามานั่นเองนะครับผมซึ่งก็มีข่าวลืออันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะบอกว่าทาง Berkshire Hathaway นะครับก็คือเป็นบริษัทของคุณปู่ Warren Buffett นั่นแหละก็อยู่ใน list ที่มีโอกาสนะเดี๋ยวผมบอกแบบนี้แล้วกันว่ามีโอกาสที่จะ ที่จะเข้าร่วม ทุนในครั้งนี้กับทาง Binance ด้วยนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับอาจจะจริง อาจจะไม่จริงกันก็ได้นะครับเพื่อนๆก็อย่างที่บอกเนาะต้องฟังหูไว้หูนะฮะไม่มีอะไรที่ชัวร์เพราะว่าเท่าที่ผมดู อืมยังยังไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยบอกกันมาได้นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูราคาของ Bitcoin นะครับเส้นสีส้มๆตรงนี้คือราคาในณขณะนี้เนาะของการดราวหรือว่าการลง อย่างหนักเลยนะครับผมสำหรับตอนปีตั้งแต่ตอนปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแหละจนมาถึงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ในณขณะนี้นะครับก็ถือว่าลงมาเป็นปีๆนะก็ถ้าเราดูกับการลงของ Bitcoin ในรอบก่อนหน้านี้นะครับในช่วงตอนปี สองพันสิบแปด ก็ เหมือนกันนะครับผมหมายถึงว่าการลงมันก็มี ความละม้าคล้ายคลึงเช่นเดียวกันแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็ถ้าถามว่าตัวนี้เป็นหลุมได้ไหม ก็คงจะตอบยากเนาะแต่หมายถึงว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกับ ช่วงเวลาของ รอบ bull run ก่อนหน้านี้ที่มันเป็นขาลงอะตอนปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า มันอยู่ในระหว่างที่เป็นหลุมในณขณะตอนนั้นแล้วนะฮะก็ต้องรอดูว่าครั้งนี้มันจะ ขึ้นเหมือน ครั้งก่อนๆหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปซึ่ง ก็ไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะฮะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันยังไม่ขึ้นก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันเนาะสำหรับ Bitcoin นะครับตอนนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับถ้าเพิ่งมาดูราคานิ่งแบบ อยู่โซนนี้มาตลอดเลยเนาะก็ต้องรอดูว่าจะดีดขึ้นไปหรือว่าจะพัมได้หรือไม่นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถ้าเราดูสัญญาณซื้ออะไรอะไรต่างๆถ้าใคร ต้องการทำตามสัญญาณนะคือไม่อยากจะคิดอะไรมากนะฮะเขียวก็ซื้อแดงก็ขายหรือว่าใช้ ซี ดี ซี Action Zone เนี่ยหรือว่าใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยโอเคตอนนี้มันก็ยังไม่มีสัญญาณในการเข้าซื้อนะอันนี้ผมใช้ chart day นะครับผมรวมถึงสูตรที่ผมชอบใช้ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบเก้า วันแล้วก็ให้ราคามันอยู่เหนือได้ราวๆแบบ หกวันหรือว่าหกแท่งเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรแต่อย่างใดก็ต้องรอกันต่อไปเนาะ ถ้ามันไม่ขึ้น ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อนะครับผมแต่ถ้ามันมีสัญญาณซื้อเนี่ยโอเค ก็อาจที่จะลองพิจารณาเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงแล้วก็มีสัญญาณซื้อมาเรื่อยๆก็โดนหลอก หลายครั้งแล้วนะห้าหกครั้งแล้วนะสำหรับปีนี้นะครับก็ต้องรอดูว่า ถ้ามันเขียวครั้งหน้าหรือว่ามีสัญญาณซื้อในครั้งหน้า จะโดนหลอก อีกหรือไม่นะครับนะช่วงนี้บิตคอยน์หลอกบ่อยนะเลยจะมาเขียวปุ๊บแต่แดงปุ๊บอ้าวร่วงต่อนะครับผมไม่ได้เขียวจริงนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะทีนี้เดี๋ยวผมขอพาไปดูข่าวลืออีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นข่าวของทาง Luna Classic นะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามีความคึกคักขึ้นมาอยู่บ้าง ส่วนกระแสหลายๆเหรียญนะครับเพราะว่ามีข่าวลือนะอันนี้ ย้ำอีกทีฟังหูไว้หูไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็ ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอยู่แล้วนะเพราะว่ามีข่าวลือว่าทาง Coinbase นะฮะ เตรียมที่จะซื้อ Luna Classic อันนี้ส่วนตัวผมไม่รู้ว่าซื้อทำไมเหมือนกันนะฮะซึ่งพอข่าวลือนี้ออกมาเนี่ย Luna Classic ก็พุ่งขึ้นไปราวๆ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งเม็ดเงินที่ทาง Coinbase จะซื้อเนี่ยก็ราวๆสองร้อยสี่สิบห้าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ หมื่น อ่าหมื่นล้านบาทนะครับผมอันนี้มาจาก ข่าวของ new btc dot com นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะฮะก็อืม ข่าวกาวอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆยังไงก็ต้อง ระมัดระวังในการเสพสื่อกันช่วงนี้เอาไว้ให้ดีด้วยนะฮะซึ่งก็ถ้าพูดถึง Luna Classic นะครับคุณโดควอนในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้ก็ ข่าวนะข่าวจากทางเกาหลีบอกว่าอยู่ทางที่เซอร์เบียเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเซอร์เบียเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ลี้ข้ามแดน จากเซอร์เบียไปยัง เกาหลีใต้นั่นเองนะครับนะก็เรียกได้ว่าถ้าอยู่ที่ เซอร์เบียก็คงที่จะไม่ได้ถูกจับอะไรแต่อย่างใดนะฮะก็ แล้วก็มีข่าวลือว่าทางคุณโดควอนได้ cash out หรือว่าได้ถอนเงินออกจาก Luna Foundation Guard เนี่ย ราวๆเก้า Bitcoin นะครับหรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญเนาะหรือว่าสามล้านกว่าบาท เอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับว่าคุณโดควอนถอนเงินเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่มันมีการ move ของเงินที่อยู่ในตัว Luna อ่าขออภัยตัว Luna Foundation Guard นั่นแหละนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาจากทาง เกาหลีใต้ Cryptocurrency Media นั่นแหละนะครับนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงสำหรับกรณีของคุณโดควอนจะโดนจับหรือไม่จะโดนเหมือนคุณแซมหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งช่วงนี้ราคาคริปโตก็ค่อนข้างเขียวๆอยู่เหมือนกันนะหลังจากที่แดงมาหลายวันนะฮะก็หลายๆตัวตัวใหญ่ๆที่ผมก็ดูๆอยู่ก็อืมใช้ได้เลยนะครับครับเจฟินก็ เริ่มเขียวๆมาบ้างนะแต่ก่อนหน้านี้ก็ลงไปค่อนข้างแรงเนาะไลโดก็ที่พูดถึงกันไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีการดีดตัวขึ้นมานะครับก็ต้องรอดูว่าจะขึ้นจริงแล้วหรือไม่นะครับสำหรับหลุม Bitcoin ในณขณะนี้นะครับนะเรียกได้ว่ามีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นจาก Luna สู่การ collab หลายๆบริษัทหลายๆกองทุนสู่ เอฟ ที เอ็กซ์ สู่ Binance เอออันนี้ Binance นี่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรนะแค่มีความกังวลแล้วก็มีความกลัวนั่นแหละนะครับแต่ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่า Binance ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับเรียกได้ว่ายังแข็งแกร่ง อยู่อย่างต่อเนื่องนะสำหรับ Binance ในณขณะนี้ก็ต้องรอจับตาเหรียญ บี เอ็น บี กันให้ดีด้วยนะฮะว่ามีโอกาสที่จะกลับมาได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันเนาะแต่ก็ที่นี้นั้นหลายๆเหรียญยังไม่ได้มีสัญญาณในการเข้าซื้ออะไรแต่อย่างใดถ้าใคร ได้สนับสนุนหรือว่าได้ซื้อตัวหนังสือ EBOOK รวมสูตรเทรด Bitcoin ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ายังไม่มี การเข้าอะไรแต่อย่างใดนะฮะในขณะนี้เนาะแล้วก็ขอแจ้งข่าวอีกทีนึงนะครับสำหรับ Bybit Event เนาะการแข่งขันเทรดนะฮะก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะไปแข่งขันแล้วก็ไปดูกันซิว่าเราสามารถสู้ โซน Southeast Asia หลายๆประเทศในณขณะนี้ได้หรือไม่นะครับก็เพื่อจะชิงเงินรางวัลแหละเนาะไม่ได้เสียเงินอะไรนะฮะลองเข้าไปดูลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับโอเคก็ สำหรับเช้าวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะสวัสดีครับ